สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thewaruntorn นะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกุมภาก็คือวันเลือกตั้งล่วงหน้านะ เราก็มาเลือกตั้งใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันในสมุทรสาครนี่แหละเป็นเขตสองก็ ฝากทุกคนนะคะ มาเลือกตั้งล่วงหน้าเดี๋ยวเราจะรีบลงคลิปคลิปนี้เลยเพราะว่าวันนี้ก็คือ มันเลือกตั้งได้ถึงน่าจะประมาณห้าโมงเย็นหรือเปล่า เออได้เป็นปกติของเวลาเลือกตั้งอะไรอย่างงี้ก็สำหรับรอบนี้นะการเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งนี้นะเราก็จะได้สองใบก็คือบัตรสีเขียวเป็นกาคนที่เราชอบ ให้เป็นตัวแทนของเราในในจังหวัดอะไรเงี้ยเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับเรา แล้วก็ใบที่สองคือบัตรสีชมพูเป็นพรรคการเมืองที่ใช่ ก็พรรคการเมืองที่จะมาฟอร์มทีมการบริหารประเทศให้กับเราอะไรอย่างงี้ สำหรับบัตรเออสีเหลืองที่เป็นลงประชามติอ่ะมันจะมันไม่สามารถได้ในครั้งนี้อะไรเงี้ยก็คือเราจะต้องไปเลือกตั้งอีกทีก็คือวันที่แปด เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำให้ยุ่งยากอะไรกกตก็คือวุ่นวายแบบคือการใช้สิทธิ์มันควรจะแบบจบแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ว่าเขาจะพยายามบล็อกเราทำเราทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วแต่ something นะ เราก็จะพยายาม รักษาสิทธิ์ของเราแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ยังไงฉันก็คาดหวังกับทีมบริหารประเทศ ทีมใหม่ที่คนไทยรุ่นใหม่แบบว่าอยากได้ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าเราก็แบบเฟลกันมาหลายสมัยใช่ป่ะแต่ว่าไม่เป็นไร สมัยนี้คาดหวังว่า จะเป็น พรรคสีส้มที่เราแบบเออเราคิดว่า ก็ถ้าเราไม่เคยลองให้เขามาบริหารประเทศอ่ะมันจะรู้ได้ไงว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความเห็นความเห็นทางการเมืองส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่เบลมกันเลยเนาะเออสำหรับเราเรารู้สึกว่าอ่ะ มันก็คงอาจจะไม่ได้มีอะไรดีกว่านี้ถ้าเป็นพรรคการเมืองใหม่ทีมบริหารใหม่ๆมันอาจจะพัฒนาประเทศได้ ทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอยู่แล้วอะเออ ก็ครั้งนี้เราก็มาใช้สิทธิ์ ของเราเพื่ออนาคต หงุดหงิดกับการบริหารประเทศฉันลงสมัครเลย <laughs> ให้จบๆก็คืออ่ะอันนี้คือคลิปที่เราบอกว่าเอออยากจะฝากว่าขอให้ทุกคนนะคะมาใช้สิทธิ์นะอย่านอนหลับทับสิทธิ์ อย่า คิดว่าแบบเออมันไม่อะไรหรอก จะใครได้ก็เหมือนกันเฮ้ยมันใครได้ไม่เหมือนกันนะไม่ว่าจะพรรคการเมืองไหนได้อะผลลัพธ์ที่เราจะตามมาเราต้องอยู่กับทีมบริหารประเทศทีมเนี้ยไปอีกสี่ปีอะทุกคน คือนี่เราเลือกตั้งมาตั้งแต่ตอนแบบสิบแปดมาเลือกตั้งถึงทุกวันนี้มันยี่สิบสองยี่สิบสามก็แบบเลือกตั้งมาสองสามรอบแล้ว ก็ยังไม่เห็นมีอะไรดี ก็เลยคาดหวังกับการเลือกตั้งปีหกเก้าปีนี้เหมือนกันว่ามันจะดีหรือมันไม่ดี ก็อยากให้ได้ทีมที่เราเลือกที่มาชนะอะแหละก็ขอให้แบบได้ฟอร์มรัฐบาลจริงๆแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราลงไปเลือกตั้งดีกว่าเพราะว่าคนก็เริ่มเยอะแล้วโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้สมัครได้นะคะเป็นแอปพลิเคชันเนาะอย่างเราสมุทรสาครใช่ป่ะก็จะมีตัวแทนสสว่าเป็นพรรคไหนบ้างมีผู้สมัครเป็นใครบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ก็บรรยากาศของสมุทรสาครเขตสองนะทุกคนคือคืนอยู่เหมือนกัน เสร็จไปแล้วนะคะ กับการเลือกตั้งนอกเขตในวันนี้ อากาศร้อนมาก แต่ว่าก็ดีนะมีการแบบบริการน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็พอเข้าแบบพอมันต่อแถวเราเข้า process อะไรเงี้ย run process อะค่อนข้างจะเร็ว แต่ว่าก็คือเสียเวลาตรงต่อคิวเข้าคูหาอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ถือว่าค่อนข้างจะสบายค่ะ โอเคงั้นก็ฝากทุกคนนะสำหรับการเลือกตั้งนะคะ อย่าลืมมาใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีวันที่แปดสำหรับการกาลงประชามติเนาะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ see ya ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เย้